โชว์เพื่อจะได้ รองเท้าแตะ เด็กนักเรียนมาประมาณ 50 คนนะ รองเท้าแตะก็จะเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ต้องนั่งรอเรียกอยู่ตรงนี้ พอเลี้ยวมาเท่านั้นนะขนลุกเลย โอ้โห นู่น ด้านหลังนู่นเอง ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก ตื่นเต้นไป How much you pay for ticket for student to walk around?
25,000.
I can explain it. 25. 25.
25 25,000 รูเปีย พี่สาวเชียงใหม่
เชียงใหม่เจ้า
มาเจอกันนี่นี่นี่คนพูดเหมือนกันนะ มาเจอกันที่นี่ วัดพุทธคุณไปนะ ตอนนี้ไกด์ก็จะปล่อยให้พวกเราเดินกันเองประมาณ 20 นาที เราก็อยู่บนรถ ที่เราซื้อ tour ไว้แล้วนะคะเพื่อนๆนัด รอบแรกตี 5กว่า แต่ก็เลื่อนมาเป็น7 โมงนะคะ ก็ คนขับบอกว่าอีกใช้เวลา1 ชั่วโมง 10 นาทีในการขับรถเพื่อจะไปสถานที่แรก What name the Namaya Temple?
Sorry?
Namaya Temple.
Borobudur.
Borobudur.
I cannot say that one. Borobudur.
Borobudur.
Borobudur. <laughs>
1 hour 10 minutes.
Yes.
โอเค let's see. ตอนเช้าเราก็ไปซื้อขนมจากเซเว่นมาแล้วนะ เพื่อจะรองท้องบนรถแล้วก็ ทานกาแฟจากล็อบบี้โรงแรม ทางนะคะประมาณ 40 กิโลเมตรจากโรงแรมเพื่อจะไปวัดแห่งแรกบูโนดูโม พูดชื่อวัดผิดก็ต้องขออภัยด้วย คนขับก็บอกว่า totally แล้วทั้งหมดนะจะใช้เวลา เดินขึ้นไป 1 ชั่วโมง เดินกลับมารวมแล้ว 2 ชั่วโมงในสถานที่แรก เป็นวัดที่ใครๆก็ต้องมานะในยอกยาการ์ตาเนี่ย เป็นวัดที่มีชื่อเสียง เห็นในอินเทอร์เน็ตมามากมาย วันนี้จะสามารถที่จะ เข้าไปเยี่ยมชมเป็นครั้งแรก ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยากรู้อยากเห็น ถนนก็โล่งนะ ในความคิดตอนแรกคิดว่ารถจะต้องติดถนนต้องเล็ก รถต้องต่อแถวกัน แต่ว่าตอนเนี้ยช่วงเริ่มต้นถนนยังโล่งวิ่งได้ไว โล่งและ7 โมงเช้าในยอกยา เดี๋ยวไปถึงสถานที่แล้วจะอัปเดตจ้า อากาศเช้าวันนี้ก็อึมครึมนะคะ สภาพอากาศใน yogyakarta ก็แบบ หมอกหมอกสลัวสลัวพยากรณ์ก็บอกอยู่ว่าวันนี้ จะมีฝนตก เพราะว่าเมืองภูมิทัศน์เป็น ร้อนชื้นนะ yogyakarta อยู่ใต้ สมลังต้นไม้อะไรอย่างนี้ ก็ยังมองไม่เห็นภูเขาเลยนะ ว่าอยู่ตรงไหน ร้านค้าข้างทางก็เป็นแบบ คนท้องถิ่น มีสวน มีตลาด โซนนี้น่าจะขายพวก รูปปั้นแกะสลัก เกี่ยวกับพระอ่ะ โซนเนี้ย ขับรถมา 50 นาทีเองนะเพื่อนๆ รถไม่ติดเลยอ่ะ เราก็มาถึงจุดแรกกันแล้ว คนรถก็มาที่นี่กันหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนวัดแล้วหรือยัง ก็จะมีคนขายหมวก คนขับก็เดินลงมาด้วย พาไปไหนก็ยังไม่รู้ อ๋อ มีรถเข็น ให้เช่า รถเข็นเด็กให้เช่า รถเข็นผู้ใหญ่ อ่ะ มีธุรกิจการขายหมวก ขายแว่นตา ประตูทางเข้า โอ้ เราถึงวัดแล้วเหรอเนี่ย ไม่ได้ถามคนขับด้วยว่าเราถึงวัดแล้วหรือเปล่า แต่คนขับพามา น่าจะใช่อะล่ะ
ตั๋วจะมี 2 ส่วนด้วยกันค่ะสำหรับคนที่ต้องการเดินเฉพาะด้านล่างจ่าย 400,000 รูเปียคนต่างชาติ ส่วนสำหรับคนที่ต้องการขึ้นข้างบนต้องจ่ายอีก 120,000 ถึง 150,000 รูเปีย เทคนิคนะคะ คุณสามารถมาซื้อตั๋วได้เองที่หน้าเคาน์เตอร์ค่ะ ไม่ต้องผ่านเอเจนต์อย่างที่เพชรทำเนี่ย เพชรจอง tour มาแล้ว คนขับก็มาซื้อตั๋วหน้าเคาน์เตอร์เหมือนกันเลยค่ะ แต่ราคาที่ผ่านคนขับผ่าน tour เนี่ยจะ up ขึ้นไปนิดนึงค่ะเพื่อนๆ
ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีเลยค่ะเพื่อนๆ พอเรามาถึงจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาด้านหลังนั่นก็คือเคาน์เตอร์ที่ซื้อตั๋วนี้นะ เราจ่าย tour เราจ่ายค่าตั๋วมาแล้ว แต่คราวนี้เรามาจ่ายอีก 150,000 รูเปียต่อคนเพื่อจะขึ้นไปด้านบน เพราะตั๋วที่ซื้อมา จาก
tour ที่ขายเราอ่ะ เป็นตั๋ว เราขึ้นแค่ ฐานของวัดฐานด้านล่าง แต่คราวนี้เรามาถึงวัดแล้วมาถึงสถานที่สำคัญของยอกยาแล้ว เราก็อยากจะขึ้นข้างบน เราก็ต้องจ่ายอีก 150,000 รูเปียจ่ายกับไกด์แมนนะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าที่เคาน์เตอร์เนี่ยเขาขายกันเท่าไหร่สับสน แล้วเราก็ได้ตั๋วอันนี้ด้วย เพื่อจะได้น้ำฟรี2อัน ตอนนี้เรามาที่นี่เพื่อ เปลี่ยนรองเท้าเหรอ
To change you have small one?
And this is the 36. You can try first.
34?
34?
Yeah.
Okay.
Oh, มา to change the shoe.
Also, we need to wear slipper when we.
Yes, for go up to the temple.
Oh, and you using it.
Okay. And where do we? And we bring the shoe in this one?
Okay.
You can try first, okay?
Okay.
Our group is 4.
อ๋อ ต้องไปไหน Can I see that?
Yeah, we are in group 4.
อ๋อ
คือตอนที่เราออกจากห้องกันเนี่ย วางแผนจะมา เราก็คิดว่าเราใส่รองเท้าผ้าใบเนี่ย จะทำให้เราเดินสะดวก สามารถขึ้นบันไดอะไรอย่างนี้แบบ
Okay.
คล่องแคล่ว แต่พอมาถึงที่วัด วัดให้เปลี่ยนรองเท้า ต้องถอดรองเท้าของเราเนี่ยออก ใส่ถุงนี้ที่วัดให้มา แล้วก็มีน้ำด้วยให้คนละขวด และที่สำคัญมีลิมิตเป็นรอบๆ เราต้องเดินตามกลุ่ม4ไป เดี๋ยวเราไปหากลุ่ม โอ้ยนั่งรอตรงนั้น โอเค คือตอนนี้นะก็แลกรองเท้าเสร็จแล้ว ก็ไม่ต้องทำไงต่อ เพราะว่าทุกคนก็นั่งกันอยู่ตรงนี้ ทุกคนก็งงเหมือนกันว่ามาพร้อมกัน งงไม่รู้จะทำยังไงต่อแลกรองเท้าเสร็จแล้ว ให้ฝรั่งเดินไปถาม What is it? Until they call. ต้องนั่งรอจนกว่าเขาจะเรียกกลุ่มเลขที่เลขที่อย่างนี้ เพราะว่ารอบหนึ่งจะให้เข้า 150 คน ที่เขียนไว้ตรงนู้นนะ ทุกคนก็จะมีเนี่ยแหละ แสดง ว่าซื้อบัตรแล้ว เพิ่งเห็นกันว่ารองเท้ามีการออกแบบ2แบบนะ อันนี้คือไซส์เล็ก เบอร์ 34 เป็นตะปุ่มอยู่ตรงกลาง ของฝรั่งเป็นแบบ สอด หัวนิ้วโป้งเข้าไปในนิ้ว วัดรอบแรก 8 โมงครึ่งรอบ 150 คน รอบ 9 โมงครึ่ง ซีซั่น 2 10 โมง จนไปถึงรอบสุดท้าย บ่าย 3 ครึ่ง ต้องเดินตามทางเขาไปนะ
Dan nanti ketika turnya berlangsung dimohon semuanya untuk selalu mengikuti guide, yang artinya tidak diperkenankan.
เจ้าหน้าที่ก็ประกาศและ
Now ladies and gentlemen, are you ready?
บอกข้อมูล ห้ามคาม ห้ามสแกนห้ามนั่นนั่นนี่
Okay, let's start the tour. We will call
อ้าว เดี๋ยวสตาร์ทแล้ว
Guide Senam
ไป กรุ๊ปเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปนะ
and
กรุ๊ป number 1
follow your guide, Miss Lina.
ของเรากรุ๊ป number 4
Our customer service and follow.
กรุ๊ปที่ 2ไปแล้ว
Maju nomor 3. Monggo langsung merapat. Follow your guide Mr.
Number 4 ไป
Yanto. Check your belonging before you leaving. Please make sure nothing is left behind. Thank you.
หนึ่งกรุ๊ปมี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 คน
Oke, next for number 5.
แต่ละกรุ๊ปก็ตั้งวงกลมนะ ให้ข้อมูล information ก่อน นี่เป็นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นแหมในการมาเที่ยววัดครั้งแรกนะ นี่เราก็มาตั้งกลุ่มตรงนี้เพื่อจะฟัง
I'm your guide. Later on, during the tour, we must walk together, don't walk alone. Only 1 hour. So we go together, we go down together.
เริ่มเดินจริงๆอยู่ที่ 8:36 นาทีค่ะ เดินตามกลุ่มไปจะมีผู้ชาย1ท่านถือธงผู้หญิง1คนเป็นผู้ช่วย พอเลี้ยวมาเท่านั้นนะขนลุกเลย โอ้โห นู่น ด้านหลังนู่นเอง ดูยิ่งใหญ่อลังการมาก ตื่นเต้นไป กรุ๊ปไปนู่นแล้วรีบตามกรุ๊ปเร็ว
We have two more temple. We call it Pawon Temple and Mendut Temple. Pawon Temple, the place to put ash of the cremation, like grief. Last one, what we call Mendut Temple, the place for praying. The people had to work for about 80 years. Everything handmade. They use lava stone. You know lava stone? Rupa Dhatu.
ดูรองเท้าทุกคนเลย
Learning process. To follow story, the people, they must walk clockwise.
ใส่เหมือน กันเลย ทำให้พื้นสะอาดอยู่นะ
Called Pradaksina.
ไกด์ กำลัง
On the wall, we have 1,000 carving.
อธิบาย
There are about 1,460 narrative carving.
เกี่ยวกับวัด จะต้องเดินขึ้นไปที่โน่น
Yeah.
For people go up the temple.
Yes.
If don't go up,
Temple.
Temple.
For around the temple.
can
For around, yes.
Yeah.
wear normal shoe.
Yeah.
I see. How much you pay for ticket for student to walk around?
25.
25 25,000 รูเปีย
Local price. Local people is different,
I see, I see.
different, different. Yes, different price.
So local berapa on first floor, not on the top.
If wanna go to up, just 120.
I see.
Yes.
Okay.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Selamat pagi.
Selamat pagi.
Senang bertemu.
Senang bertemu.
Nice to meet you. เพื่อนๆค่ะหลังจากที่เราเดินมาประมาณ 5 นาทีจากจุดเริ่มต้นนะคะ ด้านหลังของเพชรเนี่ยแหละค่ะ ก็เริ่มเป็นบันไดที่จะต้องเดินจริงแล้วนะคะ ก็มีคนขายนะในวัดเนี่ย มีคนขายร่ม
เขาบอกว่ามันข้างบนจะร้อน For rent or for sale? Rent อ่ะปะปะ For rent for อ๋อ for rent berapa? Berapa?
You wanna use it or
อ๋อ no no.
you wanna make another content? We will wait you in the exit.
โอเค เข้าแล้ว คนสาวเชียงใหม่
สาวเจียงใหม่เจ้า
สาวอ่างทองเหนือ
อ่างทองค่ะเหนือ
เดี๋ยวเราพูดกับน้องหน่อย สวัสดีค่ะ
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 พี่สาวคนสวยสวย ข้างหลังนะคะที่เป็นชั้น2เนี่ยถือว่าเป็นฐานด้านล่างเนี่ยนะคะเพิ่งจะเปิดประตูให้นักท่องเที่ยวขึ้นข้างบนค่ะ ไม่ได้เปิดตั้งแต่เช้านะเพิ่งเปิดเมื่อกี้เลยน่าจะเป็น9โมงเช้าครั้งแรกที่เปิด ก็มีธงที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่ก็6กรุ๊ปหรือเปล่าเนี่ยยังไม่เห็นเบอร์7เลยนะ ผู้คนก็ทยอยขึ้นด้านบนกันแล้ว ก็ดูอลังการดีนะ อ๋อ มีเจ้าหน้าที่ตรงนี้เพื่อสแกนตั๋ว ถ้าใครไม่มีตัวสแกนก็ไม่สามารถขึ้นได้ 2นะ เจ้าหน้าที่2คน โอ้ เดินขึ้น ทุกคนใส่รองเท้าแตะเหมือนกันหมดเลย ถ้าจะขึ้นข้างบน
Level is down there.
กลุ่มที่7มาแล้ว ข้างบนนี้ก็คือ6กลุ่ม ตอนนี้แดดเริ่มแจ่มเริ่มจ้าแล้ว บอกเลยว่าได้เหงื่อ ถึงว่ามีคนให้เช่าร่มอยู่ที่นี้ แดดดีจังเลย ตอนเช้าเป็นหมอกลงนะ พอตอนนี้9โมงหน่อยๆ โอ้โห เริ่มแสบหน้าแล้วเหมือนกัน เป็นสเต็ปเป็นขั้นตอนมากเลย ก็คือตอนนี้ กรุ๊ป3กับกรุ๊ป7อยู่ด้านล่าง กรุ๊ป4ที่เรากำลังจะขึ้นข้างบนเนี่ย ไกด์กำลังคุยอยู่เนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้ นี่ กรุ๊ป3เข้ามาแล้ว เป็นขั้นเป็นตอนไม่เบียดเสียดกันนะ
Top level square is mean stable. The big one in the middle, no hole, is mean perfection. Because emptiness, that's the level what it search for. No ending, no beginning. Because when you arrive here, it mean you'll be here forever and ever. Yeah, okay. So let I give you free time, you can walk around to take some picture.
ไกด์พูดญี่ปุ่นด้วยนะ ตอนนี้ไกด์ก็จะปล่อยให้พวกเราเดินกันเองประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็เริ่มบอกแล้วว่าตรงไหนห้ามข้าม ตรงไหนห้ามเดิน แล้วเจอกันที่ไหน จะมีเวลาให้เรา 20 นาทีเพื่อจะเดินด้วยตัวของเราเอง
วัด borobudur เป็นวัดที่สร้างด้วยหินสีเทา โดมตรงกลางในรูปนี้นะคะ มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ 72 องค์ค่ะ โดยแต่ละองค์ประทับอยู่ภายในเจดีย์นี้ โดยมีการเจาะรูลมทะลุผ่านได้ วัดได้รับการบูรณะครั้งใหญ่เมื่อปี 1983 โดยรัฐบาลอินโดนีเซียและยูเนสโกค่ะเพื่อนๆ ได้ระบุไว้ว่าเป็นวัดพุทธที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในทุกๆปีจะมีชาวพุทธจำนวนมากมายที่หลั่งไหลกันมานมัสการวัดแห่งนี้ในวันวิสาขบูชา เจดีย์ด้านข้างเพชรเนี่ยแหละค่ะที่มีพระพุทธรูปอยู่ด้านใน
เราก็สามารถสวดขอพร แล้วก็ทำบุญตามกำลังของเราได้เลย เดี๋ยวเพชรจะใส่เข้าไปในนี้มีพระอยู่
Inside, yeah.
สักครั้งในชีวิตที่มาเยือนบูโน
borobudur
ให้ถ้ามาที่นี่นะคะ แนะนำให้มารอบแรกเลย 8:30 มาถึงนะคะเพื่อนๆ 9 โมงอะไรอย่างงี้ เพราะว่าตอนนี้แดดแรงเลย สถานที่แบบอลังมาก ใหญ่แล้วก็เก็บรักษาไว้อย่างดี สะอาด สะอาดมากเพื่อนๆ เหมาะที่จะมาแหละ จริงๆ สักครั้งในชีวิต
ขาลงนี่ต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าเป็นสเต็ปลงเลยต้องตั้งสติให้ดี ก็ไม่มั่นใจนะว่าคนอายุ 50 ขึ้นเนี่ยจะสะดวกไหม แต่ฝรั่งนู่นนำหน้าไปไหนต่อไหนแล้ว 58 ถ้าหน้าฝนเวลาฝนตกเนี่ย คิดว่าลื่นแน่นอน
Jadi bentuk-bentuk manusia yang ada di relief ini menunjukkan tentang budaya Jawa.
ลัคกี้นะวันนี้ ฝนไม่ตก ตกเมื่อวานไป เรียบร้อยแล้ว
Karena flora faunanya itu flora fauna yang ada di Jawa. Ada pohon sukun, ada pohon durian, padi.
And then thanks for attention this time.
รองเท้าให้เราเลย
We hope that one day we can see, one day we can see each other again.
เจ้าหน้าที่ต้องสแกน QR code อันนี้ออกด้วย สำคัญนะเพื่อนๆ ไลท์แบนเนี่ย กระดาษที่ได้มาที่ข้อมือเนี่ย ต้องสแกนออกด้วย
Hello, where you come from?
Thailand
Ah, come, Tambun. Ah.
ทำบุญ โอ้โห speak ไทยนะ สามารถ donate ได้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รับเหรียญ รับแต่แบงค์ <laughs> ก็เลยไม่ได้ทำบุญเลยนะ เพราะว่าหยิบเงินลำบาก กระเป๋าเป้ ทำบุญด้วยจิตใจนะ ไม่ได้ทำบุญด้วย ต้องใส่แบงค์ อยู่ที่ใจค่ะเพื่อนๆ 1 ชั่วโมงจากการที่เดินขึ้นไปด้านบนนะคะ วนซ้าย 1 รอบ 2 ชั้นด้านบน ได้เหงื่อ ได้ความร้อน ร้อนแต่ไม่ถึงกับร้อนทนไม่ได้นะคะ ที่แน่ๆ ตอนนี้ทุกคนหิวแล้ว ต้องไปหาอาหารเช้าแล้วค่ะเพื่อนๆ ขอสรุปเลยว่าวัดแห่งนี้นะคะ ที่มีชื่อเสียง เหมาะที่จะมาเยี่ยม เหมาะที่จะมาชมครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ ไปทานข้าวกัน สยาง ปากี้ หนึ่งเคล็ดลับก็คือทางขึ้นกับทางลงคนละทางนะคะ ทางเข้าทางออก ด้านหลังทางลงนี่ก็จะมีเด็กนักเรียนมากมายเลยค่ะ มาดักรอคนต่างชาติเพื่อจะได้ฝึกภาษาอังกฤษ
2 3 สวัสดีค่ะ ถ้าขับรถมาเองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะหารถตัวเองเจอไหม เพราะว่าขาเข้ากับขาเดินออกเนี่ยใช้เส้นทางคนละเส้นทางเลย นี่เรากำลังเดินออกหลังทางเข้ามานะ ด้านหลังเลย เป็นเส้นทางก็รวมแล้วน่าจะ 500 เมตรได้ เดินมาจากนู่นเลยนะ
แต่ถ้าเรามากับคนขับท้องถิ่นเนี่ย เขาก็จะรู้ว่า ต้องมารับเราตรงไหน เพราะเขาบอกเราตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่า เดี๋ยวขาออกเนี่ย ผมจะไปรอตรงหลังวัดนะ ต้องเดินต่อไปตรงนู้นอีกนะอีก 300-400 เมตร ก็ว่าได้ สำหรับคนที่จะมาเที่ยววัด borobudur เนี่ย ขาต้องแข็งแรงอยู่นะ นั่งเพื่อจะเปลี่ยนรองเท้าก่อนนะ Can I get my shoe?
Step by step, darling.
รองเท้านี้ก็เดินสบายนะ แต่คิดว่า
Oi.
รองเท้า sport shoe เนี่ย น่าจะเดินง่ายกว่า
It's a big place, but okay, good view and everything, but a little bit, I think, not natural.
1 กิโล อย่าบอกนะว่าต้องเดินอีก 1 กิโล เขาก็มีรถม้านะเนี่ย สำหรับคนไม่อยากเดินเนี่ย <sighs> มีรถม้าให้วิ่งด้วย 4 คน 5 คนก็ใช้รถม้าได้นะ ด้านหน้านี้ก็ผู้คนก็นั่งแล้ว เปลี่ยนรองเท้ากัน ทำไมเสียงหอบขนาดนี้เนี่ย มี shuttle card also <laughs> เอ้ย อ๋อ นั่งรถ shuttle cart ก็ได้ มีที่นั่งแบบนี้นี่ ข้างทาง เพราะว่าผู้คนหอบไง <laughs> อย่างเพชรเนี่ย ข้างหน้าเป็นร้านค้าแล้วนี่ เดินมาโซนตลาดแล้ว ของขายสารพัดเลย ดูซิว่าเราจะได้อะไรหรือไม่ มีเสื้อผ้าเด็ก ผ้าสโลง ผ้าลายอินโดนีเซียนะ ลายบาติก ทางออกเลยนะ ก็มีห้องน้ำฟรีให้บริการอยู่ ดูว่าจะซื้อหมวกใบไหน อันนี้ดีไหม
Look perfect. Oi.
อันนี้หลวมไปหน่อยนะ
Actually, the first one may be also okay.
Select this one.
Hmm.
40 right? โอเค อ๋อ 10,000 40,000 ได้หมวกมาแล้ว 1 ใบ หมวกไหม แบมบู เวียดนาม หมวกเวียดนาม โอ้โห มีแว่นตาด้วยอ่ะ ของไม่แพงนะ 40,000 รูเปียก็ประมาณ 90 บาท
I wonder.
Berapa? 5,000? 10? โอ้ย ก็ประมาณ 24 บาท มี อากาศมันร้อนนะ มันต้องดื่มหน่อย
เหงื่อออกไปหลายลิตรอะ <chuckles> ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยอะ โอ้โฮ อยากซื้อทุกอย่างเลย อา น่าซื้อทุกอย่างเลย
Ya. This okay.
อืม
Murah-murah, nah itu.
อันนี้ก็ดีอะ
Ya. Macam-macam
Berapa ini?
Ya. Yang mana?
Berapa ini?
100.
100 how much English? English.
Inggris 1100.
โอ้โฮ 1,100 250 บาทนะ
Ya. Ini how much? This okay.
เป๋านี้ 250 บาท
This.
ถ้าใบละ100จะซื้อสักหน่อย แหม
This okay. Okay. This
Buka buka.
okay.
โอ๊ย กระเป๋าก็ดีนะเนี่ย Bisa 50?
Oh no, this okay. 9.
80 no 50 saya.
Huh? Oh, 50, oh no, nah 50. This seven wes, seven wes, okay.
ถ้า 50,000 จะซื้อสักหน่อยนะ
Seven okay wes. Seven.
50 saya take one.
Ah, kok 50, 50 yo padha karo wong Jawa yo.
ฮะ โอเค
No.
ได้กระเป๋าใหม่แล้ว
Yang eli. Oke, thank you.
50,000 รูเปียจ้า ภารกิจสำเร็จ ขวดละ 10,000 รูเปีย มันจะหิวแต่น้ำแหละ เพราะว่าอากาศมันร้อน ร้านขายมะพร้าวด้วย ร้านยาวอยู่ มีร้านขายเยอะแยะมากมาย Coconut นี่หมวกหมวกหมวก มีกล้อง มีแมกเนตติดตู้เย็น มีชุด ร้านขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
It's too long to get out.
1 kilo in the market. <laughs> นี่สละ สละอินโดนีเซีย โคกหิน หินลาวา นี่แบบอินโดนีเซียเขาจะใช้เป็นแบบบดเอานะ มีครก เสื้อผ้าเยอะเลยอ่ะ วัดแห่งนี้ borobudur borobudur ตลาดเยอะมากมาย
โซนตลาดก็เดินไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่ามีหลังคากันแดดแบบนี้ให้ไม่ร้อนนะเดินง่ายๆสบายๆแม่ค้าก็ปัดฝาดเช็ดถูโอเคอยู่เป็นตลาดที่ไม่ดูสกปรกเดินง่ายๆสบายๆของขายราคาต่อรองได้
Ora apa-apa. This okay, iki this okay nya nya nya. Ya kuwi kan timbangke 3 sekilo.
This from di mana?
Oke, ha. Dimakan.
From Namanya
Oh, salak.
Salad.
Salak.
What country?
This. Nya, ini. This sweet nya, sweet nya. This okay, this sweet.
This is Namaya
Salak.
Salad.
Salak.
Di sini salad
Salak. Salak madu.
Madu.
Salak pondo.
Pondo.
Super. Pondo super. This pondo.
โอเค
This pondo, pondo super, this salak madu.
ก็จะกรอบๆนะเนื้อจะเยอะๆอ่ะ
<laughs> Sekilo. Nggih pun, nggih pun.
1 kilo อะ 30
Ha, 1 kilo, this 1 kilo. Ha.
Satu
Ha, 1 kilo.
30,000 รูเปียประมาณ70 บาท
<laughs>
30 30,000 รูเปีย
Maybe magnet or freeze?
นั่นเลย
Magnet, yeah. You want?
Thank you, thank you, thank you, thank you.
บอกเลยถ้าหยุดซื้อร้านไหนร้านหนึ่งแล้วอะตอนนี้ก็จะแบบโดนลุมอะให้ซื้อแล้วก็ปฏิเสธได้เลย
Samaan hak men.
อร่อยอยู่นะเนี่ย
Samaan hak men. Ya poying. Hak men rupiah sama.
ของที่นี่นะคะราคาถูกมากเลยราคาที่แม่ค้าพ่อค้าตั้งขายไว้
Sini bangkangnya tambah lagi sama 25 sini.
นะคะเพื่อนๆสามารถต่อรองได้ครึ่งราคาเลยแข่งเข้าไว้เดี๋ยวเขาก็เรียกเองแหละ
Tambah lagi. Sing.
Sama sama
Ya, tambah lagi sini.
Lagi.
Iya.
<laughs> Terima kasih.
Buat oleh-oleh.
ไปวัดที่สองกันไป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 